พระเอกซุปตาควัก ห้าร้อย ล้านซื้อบ้านให้ลูกเมียหลังถูกคุกคามชีวิตครอบครัว เป็นพระเอกตลอดกาลที่ความนิยมไม่เคยลดลงเลยสำหรับหลิวเต๋อหัวฉายาราชาภาพยนตร์จีน แม้ว่าในตอนนี้อายุจะเข้าเลขหกแล้วแต่เรื่องความหล่อบอกเลยว่าชนะขาด ความโด่งดังของเขามีทั้งข้อดีและข้อเสียเพราะมักจะถูกละเมิดความเป็นส่วนตัวอยู่บ่อยครั้ง ไม่เพียงแค่ตัวเขาเท่านั้นที่ถูกละเมิดแต่ยังรวมไปถึงภรรยาอดีตนางงามมาเลเซีย กับลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องฮันนาวัยสิบขวบก็โดนคุกคามอยู่บ่อยครั้ง เพื่อเป็นการปกป้องลูกสาวจากการถูกละเมิดความเป็นส่วนตัวหลิวเต๋อหัวได้มอบที่พักมูลค่า ห้าร้อยห้า ล้านบาทในย่านคาดอรี่ฮิลล์นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเต๋อหัวได้ควักเงินซื้อเครื่องบินส่วนตังให้ภรรยาและลูกเดินทางกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่มาเลเซียด้วย